ัตอนจบของกรรมฐา,านสี่สิบคือได้แก่อรูปสี่คำว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพระกรรมฐา,านสี่สิบไม่จบกันวันนี้อารูปสี่ก็ได้แก่อรูปปาะชนที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุาคคลใดท่านได้รูปปรชาน แล้ถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปพระพรมอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองพระองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอารารดาบุตรท่านทัคกดาบทตทั้งสองท่านในเวลาจะตายแท่งเข้าฌานเป็นรูปฌานเพราะเวลานั้นคำว่านิพพานยังไม่มีต่อมาองค์สมเด็จพระจีเนีส่งข้นควาถึงอริยสัจ พบอารมณ์ของพระนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระปทิแก้วย <c oughs> ิงได้ส่งรูกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหักว่าท่านอาจารย์ทั้งสองพูดส่งรูปฌานแต่ฟังบัธรรมเทสนาเขาองค์สมเด็จพระพิจิตตมานเพียงโดยย่อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทางนี้เพราะว่าอารูปฌานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆพระนิพพานแต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอรูปแระพร์เป็นพรมที่หาอายตนะสําหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบาททิพ์แก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชิบหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าชิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจงกว่าจะหมดกําลังของชายก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมรรคผลก็ไม่ได้สำหรับสำหรับรูปปานนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติแททองจิตเข้าถึงรูปฌจาน แล้วก็ใช้วิปสัสสนาญาณเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามารเข้าช่วยก็มีเวลาไม่ชา้าก็จะได้สําเร็จอรหัตผลถ้าสําเร็จเป็นพระเดียเจา้าตั้งแต่พระนาคาม,มีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายาณจัดว่าเป็นฌานที่มีความสําคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่อง <mel> ์สมเด็จพระจอมไตรพรมศาสนาจะทรงดับขันก็สู่ทัพปรินญญาก็ทรงเริ่มเข้าตันงแชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เป็นรูปประชันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอารูปประชันเมื่อจิตเข้าถึงอรูปประชันมีอารมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาในถึงท <mel> ี tamam <mel> <corpse> ่ส <mel od ic shaw> <mel> ุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าทุกะเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสมบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ถอยลงมาอยู่ในชานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นชานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหาไทยขององค์สมเด็จไปจอมไตรบริมาสัสนดาหที่เต็มบริความบริสุทธิ์ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพพานยุ่งไหม ราฟังอย่างนี้รู้สึกวายุงไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นสำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับพระปลากรวยทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาเด้ก่อนอยาจะหลับก็พูดกันซะจจบซด้ก่อนก็เรียกฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัตรริในรูประชานจนถึงก็ต้องถึงพระวิปะสะัสสนาปฏิสัมมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดหรือจะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปดซึ่งมีคัดเศษอยู่แล้วถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมมิทายานไปเลย เพราะตามธรรมดาถ้าพูดส ja, ่วนใดพูดทั้งชาญโลกีก็ยังพูดทั้งชาญโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกชิ้นหนึ่งสำหรับอรูประชาในมีสี่อย่างครื่อหนึ่งอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามกินจัญญายตนะพิจารณาว่าโลกนี้ไม่ม si ีอะไรเหลือส uh ี่ในว่าสัญญานาสัญญาเจตนะเป็นตัวจบหรือว่าในเมื่อว่ารู้แล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจําไอ้สัญญาแปลว่าความจำจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูประชานสี่ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญความหิวเกิดขึรรนในในใน้นกับพระรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับพระรูป การถูกนินทาว่ารายการทนเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพาะรูปในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตายเป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปุจารปัสวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรูุ้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะความตายมาจากไหนเป็นอันว่าบรรดาท่านทางหลายที่เจริญอรูปฌานนี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอรรรา,ารมณ์พระอรหันต์ไหมบรรดาท่านทางหลาย ด้จะพูดกันไปจริงๆแล้วก็บ,บางทีบางคนว่าทำเขาถึงจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระรหันต์เพราะอะไรพระวันในวัาสัญญานาสัญญายยตน,นะมันก็ได้แก่สังขารุเปฆายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงแบบฉันศัตรูจะมา,มาอย่างไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูรับเท่านั้นเองเนื้อศัตรูเธอกินเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันม่อไรมันก็ฟัดเมื่อนั้นฉะนั้นที่ท่านดีทรงแลอวรปฌชานยังไม่ใช่ปราชญ์เพราะเป็นชาญโลกีอารมณ์ชาญโลกีในนี่มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ง ส่วนแ้วแต่กําลังใจอย่างหนึ่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะที่จับเสือกดคอเสือเขไว้หรือว่ามัดเสือเขไว้ถ้าเผลอมอะไรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือนนั้นเป็นนั้นไวชารโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ ดันั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเมื่อทรงศึกษากับท่านอาราดาบทเราทักกันดาบทท่านก็ได้สมาบัติแปดเหมือนกันแต่พระองค์สมเด็จพระพุทธตามมานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋นอสมาบัติแปดนี่เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตประหารได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงลาท่านอาจ,จารย์ดังสองไปสแสวงหาด้วยพระองค์เองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดกิเลสเป็นสมุดเฉททปทะหานมีฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะเพราะคนพูดง่วงนอน ความจริงมได้งวงมันเพลียจัดวันนี้มันรุวมงานมันหนักก็คืนก็ไม่ค่อยได้หลับไม่มีเวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่าไหนกันบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชันสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านแล้วผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนําไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตัดว่าอาคาตาโรตถ,ถาคตา ตาถาคดไปในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลก็ไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอันว่าสิ่งต่างหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็นเพียงชี้แน,นวทางเท่านั้นแล้วแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จตะสมาสมาสัพพุทเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแล้วไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากท <c oughs> ีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวขอ้นชานเลยนะ อากาสานัญจายตนาชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่งว่าอรูปฌานสี่นี้เป็นกรรมฐานกลางคือกรรมฐานกลางกลางจะใช้ได้กับคนพุจริิตมีอยู่สิบอย่างเองหนึ่งปัทวีเกสินธาตุดินสองอาโปเกสินธาตุน้ำสามวายโยกฐินธาตุลม สี่เตโชกสินธาตุไฟห้าอากาศกสินอากาศเสธาตุหกอลุกสินแสงสว่างเจ็ดอากาศสารัญจายตนะแปดวิญญาณัญจายตนะเก้าอกิจัญญายตนะสิบในวสัญญานาสัญญายตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่างสำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่ดูว่าสำหรับนอกจากสามสิบก็อีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบครอบของโค์ ก็อย่าพูดกันไปเลยอยาจะรู้เรื่องจริตก็ไปดูคัศจจริตก็แล้วกันเลสียเวลาเปล่า,ลานี่การที่จะเจริญอรูปฌานี้ต้องได้กสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิฏฐิคุย,ยานไม่ต้องได้กสินมากเอากสินอย่างเดียวแต่วความจริงได้กสินอย่างเดียวรื้กสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่กองแค่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุกเท่าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่ตสีลักษณะเท่านั้นให้แบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็ินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระท้มาแล้วก็กินได้ใสก่ก,ก,สกระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ผ้าชนะเท่านั้นในกรสินสิบอย่างนั่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตรที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยๆนี่การชํานาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชํานาญในกรสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าท่านโง่หรอก ก็คิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทําอย่างเดียวมันยากถ้าต่อไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทําอย่างเดียวคล่องั้งเยอะแยะ,แยะ <c oughs> ถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชั้นออกชันได้ตามสมบายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็อีกเก้าอย่างนะความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไปไงมันไม่ถึงไม่ถึงเลย วันหนึ่งก็ควบภาพไปตั้งดีไม่ทีจบเลยที่เขาทำกันจริงๆนะที่ผมเคยบอกให้เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนกระยันเอาจังแล้วว่าพูดฝาดพดฝาดพดาดดีวันเดียวละสิบอีกเก้ากองไม่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไรแบบกินข้าวนั่นแหละ มันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาถึงว่ากินเหมือนกันตักขมาใสา่ปากเคี้ยวเคี้ยวกลือนมันก็หมดเรื่องไอ้ภา,าชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่อันนี้สําหรับกระสิงก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงแล้วพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงชานสี่จะไปบ่นไม่ยากนะถ้ายากแล้วมันแยมใช้ไม่ได้ แต่ยังกระสินยังยากอยู่ยังมาหยิบอร,รูปฌานเมื่อจับภาพกระสินที่กสินนิมิตถึงฌานสี่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอะคล่องนี่มันนึกหมอะลรปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่ครึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิกภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนถือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั่นใด ไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเี่มันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นไม่กันฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมประสมมีปสนาด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมกน้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลยเ <c oughs> ห็นว่าร่างกายของเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในบรรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุก์แบบนี้อยู่ตลอดการตลอดสมัยเราไม่ต้องการเราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพเหมือนอากาศคือมีลมว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพสันหาที่สุดมีด้ชั้นใดเราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินชั้นนั้นไอ้อร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงการอากาศนี้ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินที่ร่างกายติดใจอยู่ เท่านี้ให้จิตทรงสี่เิ็าราฌาสี่เป็นเอกตาลมัะโทวันเดียวก็ได้ไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบนทีนก็แปวแล้วอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงจงตั้งอาการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็าตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศก็าอากาศในความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆไปชั้นใดอารมณ์ใจที่ผูกพันในอากาศสา,นนารนัญชยตนะก็เหมือนกับใจที่ผูกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีก ต่อไปส้นชีวสาร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำนึกห็นสมนักจิตเราเราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเพ่งคว้างอยู่ในอากาศเสม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่ออาการอย่างนี้คล่องพอ้โถใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าชานสีมันทรงตัว ไอชั้นแปดเนี่นี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ชั้นแปดชั้นเปิดมันชั้นสีคือจับอรูปเพ้ทรงอยู่ในชั้นสี่ไอชั้นจริงๆก็ชั้นสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัติมีต่อไปก็วิญญาณอัญจายยนะไอ้วิญญาณาน,าญญาณนี่ก็เท่อความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันร้อนมันหนาวมันกระหายมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมไอ้วิญญาณความรู้สึกนี่ตัดไปเสียบอกอยา่าไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มีเท่าที่หาได้ไม่กระเสกกระสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นชี่ความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปนเปื้อร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์เพราะไม่สามารถเจลีกเล่นมันได้นี่ก็เลยทําใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสียมันจะรู้สึกยังไงก็ช่งางเาะมันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากแกน,นุ่งางเกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้อย่างไงก็รวมความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสียด้วยกำลังใจที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้สึกเอาความรู้สึกอันนี้ที่ที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าราหัระหานความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเอง ที่ว่าเสียงทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพื่อให้ทรงกันก่อนนะทุกทุกฌานจะทาที่ไรย่าทำคราวใดก็ตามต้องจับภาพกระสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิต เมื่อกําลังเขาก็สินส่งตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็ว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่านยะต่อมาชั้นที่สามอาก,กินจัญญยายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกสินให้ส่งตัวซะก่อนเรื่องภาพกสินนี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกระสินอะไรก็ไม่ว่านะทั้งหมดเนะี่ย อันนี้มีเมื่อภาพกะระสินปลากฏแล้วก็ถอนภาพกระสินทิ้งใช้อารมณ์ความคําว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศเบื้องบางบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้หันก็มันดูสัตว์บคุคคนและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ ก็มีคนคนมันก็ตายมีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไหลมันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นใม่ขาดสายก็ว่สร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้วในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดเอว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอย้ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปัสสนาญาณมันเชี่ยเกินี้เดียวห่างกันชั่วเช่นผมผ่าสิบหกในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกข,ขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว อยกินก็ฉังมันอะไรก็ฉังมันให้ร่างกายไม่ใฉ่เราไม่ช่วเราเหมือนกับบ้านเช่าที่เราอาศัยชัวย่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนมิปัสนายานเปี๊ยกต่อไปตัวไทยตัวนี้ชำนาญแล้วตัง้งตั้งนี้ไม่เกสิ่งให้มาจะปอารมณ์จิรรจต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายไม่สบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจเจ้าทางกายต่อไปที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ แต่จำจะจำมันทำไมเดี๋ยวม,มันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม,ม่ต่อไปที่มันมีสภาวะด,ดีกว่านี้ไอความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภาวะจากขันห้าที่ร่างกายความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาเมาื่อไร แล้วก็ทําใจให้มันทรงตัวยูในซานสี่เพราะนั้นว่าสมาบัตแปดนี้นรูปประชนสี่รูปประชนสี่ถ้าเราทําได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมพิทาญาณละการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าทึงนอนาคามีได้ฌานแปดแล้วแต่ความจริงท่านที่ปฏิบัติได้สมาบัตแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระอนาคามีเลย ้ามาปฏิบัติวิปัสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัติพระอารมณ์ใจคนชัญแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสนาญาณขาดโยตัวแตกกันห้าจริงๆวิเดียวเท่านั้นถ้าเจอวิปัสนาญาณไม่นานนักก็สมเร็จอาตมาตนเป็นพระอริยบุคคลที่พร้อมไปด้วยปริสัมพิทธายานอรันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนำกันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูคาสเซทที่มีไว้ที่วัดวัดตัณต์ั้นหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามคัเศษประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลาก่อนเพราะเวลาหมดแล้วขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตาาัน้งใจเพื่อในพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี